สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายการกฎหมายนะฮะซึ่งผมก็ได้มีกฎหมายตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกันนะฮะซึ่ง เรื่องนี้นะฮะถ้าใครอยากอ่านรายละเอียด อื่นก็อาจจะไปติดตาม นะฮะได้ทาง หนังสือพิมพ์นะฮะแนวหน้า ก็จะเขียนเกี่ยวกับบทความ เกี่ยวกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมและกฎหมายอื่นๆนะฮะทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์ ซึ่งตอนนี้ที่ผมได้เขียนไว้เนี่ยนะฮะก็เป็นตอนที่ผมเขียนไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียม ก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือพิมพ์แนวหน้าได้คลินิกสิ่งแวดล้อมนะฮะ ประเด็นที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะมีซ้อนสองประเด็น นะฮะก็คือประเด็นที่เกี่ยวกับกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมและนะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ น่าสนใจคือประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะฮะก็ สองประเด็นเนี้ย จริงๆเนี่ยมัน ไม่ไม่ได้เกี่ยวพันกันเลยนะฮะ แต่มันมีประเด็นที่อาจจะก่อให้เกิดความสงสัย หรือสับสนนะฮะวันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันไล่ไปทีละประเด็น นะฮะ ประเด็นแรกนะครับก็ คงจะขอ รายละเอียดเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมก่อนซึ่งเดิมเนี่ยการสมรสเนี่ยเราถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย นะครับ เราได้บัญญัติไว้ทั้งในมาตรานะฮะ ในเรื่องของการสมรสนะฮะซึ่งเดิมอ่ะจะหลักจะใช้คำว่า หญิงกับชายแต่ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อต้นปีนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นนะฮะ คู่สมรสผู้มั่นหรือผู้รับมั่นนะซึ่งแก้หลายมาตราอย่างที่บอกว่าถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมลองไปอ่านในหนังสือพิมพ์แนวหน้าคลินิกสิ่งแวดล้อมที่ผมได้เขียนไว้หรืออาจจะเป็นสื่ออื่นหลายสื่อก็ได้เขียนไว้น่าสนใจนะฮะ ประเด็นที่ต้องดูต่อไปคือจากเดิมเนี่ยการสมรสเนี่ย จากชายชายหญิงหญิงชายนะฮะโดยเปลี่ยนเป็นสามารถที่จะโอเพนนะฮะนะฮะเปิดโอกาสทางเพศโอเพนก็คือว่าเป็นชายชายหรือหญิงหญิงได้แล้วเนี่ย นอกจากการจดทะเบียนสมรสมันมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายตามมาก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าสิทธิและหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูรวมถึงที่สำคัญก็คือ ทรัพย์สิน ที่เรียกว่าสินสมรส นั่นหมายความว่าหากบุคคล นะฮะไม่ว่าเพศใดทำการจดทะเบียนสมรสกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้ว ถ้าไม่ได้ทำบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับ ทรัพย์สินหรือสินสมรสกันเอาไว้แล้วเนี่ย ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นภายหลังจากจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นสินสมรส นะรวมถึงอีกมุมหนึ่งในส่วนของหนี้สินนะฮะ สมมุติว่าคู่สมรสเนี่ย <coughs> ไปดำเนินการก่อหนี้ก่อสินทำนิติกรรม โดยที่คู่สมรสอีกฝ่ายเนี่ย รู้ ให้สัตยาบันให้สัตยาบันยินยอมเป็นพยาน รวมถึง เจ้าหนี้สามารถพิสูจน์ว่าเป็นหนี้ที่เอามาใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ย คนคนที่เป็นคู่สมรสแม้ไม่ใช่คู่สัญญาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกฟ้องถูกเจ้าหนี้ฟ้องได้เพราะว่าเป็นหนี้ที่ในครัวเรือนรวมถึงกรณีที่เป็นหนี้ที่เป็นหนี้อื่นเช่นหนี้ละเมิด นะฮะ สมมติว่ามีการฟ้องร้องคดีเกี่ยวกับคู่สมรสนะฮะแล้วปรากฏมีคำพิพากษาออกมาแล้ว ถึงขั้นตอนบังคับคดี ในขั้นตอนนี้นะฮะผู้ที่บังคับคดีคือโจทก์หรือเจ้าหนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์ของคู่สมรสอีกฝ่ายที่แม้ไม่ใช่จำเลยตามคำพิพากษาก็ได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจว่าในส่วนของการสมรสก็มีตั้งแต่เรื่องมั่นเรื่องการสมรสเรื่องสิทธิเรื่องหน้าที่ไปด้วย นะฮะซึ่งเดิมเนี่ย ตรงรายละเอียดตรงเนี้ยก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอเราเปลี่ยนเราเปิดกว้างทางเพศมากขึ้นเนี่ยในส่วนของคู่สมรสที่จะไปจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนอกจากจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มสิทธิและหน้าที่ตรงนี้เข้ามาด้วย รวมถึงในเรื่องของมรดกด้วยหากในอนาคตนะฮะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตไปก่อนนะฮะก็จะสามารถที่จะเขาเรียกมีสิทธิ์ในกองมรดกได้เว้นแต่ได้ทำพินัยกรรมไว้ก็ต้องเป็นไปตามพินัยกรรมซึ่งเรื่องมรดกพินัยกรรมเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกตอนนึงแล้วกัน อันนี้ก็คงไม่ยากนะผมก็ได้มีเนี่ยเขียนอธิบายไว้แล้วนะฮะท่านสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถไปลองอ่านได้ว่ามันแก้มาตราไหนอะไรยังไงบ้าง นะฮะแต่อีกอันนึงนะฮะ ที่น่าสนใจ นี่ครับ ผมเปิดหน้าจอให้เลยแล้วกันนะฮะ เห็นภาพผมเล็กๆก็พอ นะฮะ ประกาศนี้นะฮะก็เรียกว่าประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะชื่อเรื่องประกาศหลักเกณฑ์ผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่จดทะเบียนสมรสอันถือว่าเป็นคู่สมรสฉบับที่สองประกาศเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศเนี้ยนะฮะ เป็นการประกาศหลังจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่จะก่อนหรือหลังอะไม่ได้สำคัญมากนักประเด็นสำคัญก็คือในประกาศเนี่ยเขาบอกว่า เขาเรียกว่าขยายหลักเกณฑ์ หรือปรับหลักเกณฑ์นะฮะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนประกาศเนี่ยเป็นประกาศที่เขาแก้ไขในมาตราหนึ่งร้อยสองของพรปประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ concept ของพรปนั้นน่ะนะฮะคือบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสำคัญ นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการตำแหน่งสำคัญเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการจัดทำบัญชีรายรายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอย่างที่เราเคยได้ยินในตามข่าวทั่วไป คนที่ต้องทำอ่ะก็จะมีสามคน หนึ่งคือตัวของ ผู้ดำรงตำแหน่งนั้นเอง สอง บุตร แล้วก็สามคู่สมรส นี่เดิมเนี่ยคำว่าคู่สมรสก็ตีความเป็นคู่สมรสนะฮะของตำแหน่งไหนบ้างเราไปดูกันนะฮะอันนี้ขออนุญาตสลับจอปุ๊บ นะฮะอ่ะอันนี้นะฮะ นี่ชื่อเป็น เรียกว่าพรปนะฮะประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติออกตั้งแต่ปีหกหนึ่งเราไปลองดูมาตราหนึ่งร้อยสอง นะฮะ มาตราหนึ่งร้อยสองก็จะระบุนะฮะเห็นไหมฮะ ตำแหน่งการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน นะฮะ ตำแหน่งดังต่อไปนี้นะฮะหนึ่งจนถึงเก้าก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการนะฮะผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะฮะเช่นปปชเองก็ต้องยื่นนะฮะเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยจะเห็นว่าตำแหน่งสำคัญ นะฮะเก้าตำแหน่งเนี่ยคนที่ยื่นเนี่ยก็จะมีตัวเขาเรียกว่าตนเองคู่สมรสแล้วก็บุตร นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายเก่าและเดิมมีตั้งมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะ ความสับสนของกฎหมายตรงเนี้ยนะครับคือบางคนก็มองว่าเอ๊ะ อ่านกฎหมายแล้วตีความว่าอยู่กินกันแล้วเป็นสามีภรรยาโดยชอบไหมไม่ใช่นะฮะต้องแยกกันว่าสิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสที่จะเกิดขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์น่ะจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคู่สมรสซึ่งเป็นบุคคลไม่ว่าเป็น ชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงก็ตามเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเขาจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต นะครับ พอเขาจดทะเบียนสมรสปุ๊บเขาก็จะมีสิทธิและหน้าที่ตามประมวลกฎหมายและพาณิชย์เลยรับไปในเรื่องของทรัพย์สินที่ได้มาหลังสมรสก็ถือว่าเป็นสินสมรสถ้าไม่ทำสัญญากันไว้อย่างอื่นนะฮะมีหน้าที่เลี้ยงดูรวมถึงกรณีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตก็จะมีหน้าที่มีสิทธิในกองมรดกนะฮะรวมถึงสิทธิอื่นๆตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันนี้ต้องจดทะเบียนสมรส แต่ในกรณีที่ประกาศของปปชที่เพิ่งออกมา ในเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะฮะเขาเรียกการขยายหลักเกณฑ์เพราะเดิมต้องเข้าใจ concept ก่อนผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญเนี่ยอาจจะมีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายจดทะเบียนสมรส แต่พอไปดำรงตำแหน่งสำคัญเนี่ยเขาก็กังวลนะฮะว่าเอ๊ะ อาจจะจดทะเบียนสมสมรสแล้วจดทะเบียนหย่ากันแต่ยังอยู่กินกันหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลยพอดำรงตำแหน่งสำคัญปรากฏว่าก็ไม่จดทะเบียนสมรสไปซะเลยเพื่อที่ภรรยาจะได้ไม่ต้องทำบัญชีชี้แจง มันเป็นแกลบหรือช่องว่างทางกฎหมายมาสักระยะหนึ่ง จนปปชได้มีการประกาศเพิ่มและมีการแก้ในปีนี้ว่า คนที่ไม่ต้องอ่าไม่ใช่คู่สมรสเนี่ยแต่ถ้าอยู่กินเขาใช้คำไหนนะฮะสักครู่นะฮะเขาใช้คำนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสวิปให้ดูนะฮะ นี่ครับ อยู่ในประกาศนะฮะ ข้อที่ ข้อที่สาม เห็นไหมฮะในประกาศข้อที่สาม เขาก็จะบอกว่าเนี่ย ข้างบนหัวผมเนี่ยฮะก็คือว่า กรณีที่ได้ทำพิธีมงคลสมรสหรือพิธีอื่นในทำนองเดียวกัน โดยมีบุคคลในครอบครัวหรือนอกครอบครัวรับรู้ว่าอยู่ในตามประเพณีหรือสองนะฮะ แสดงให้ปรากฏว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสหรือมีพฤติการที่รับรู้ในสังคมทั่วไป ข้อสองเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่เขาเรียกว่าเป็นข้อที่ตีความแบบคลุมเลย นะฮะ บางกรณีอาจจะ จดทะเบียนไม่จดทะเบียนสมรสแต่จัดพิธีแต่งงานหรือบางกรณีไม่จัดอะไรเลยแต่อยู่ด้วยกัน นะฮะไม่ว่าจะมีลูกก็ดีอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ดีอ่าบางคนอาจไม่จดทะเบียนสมรสแต่มีลูกกัน สามสี่ คนหรือบางคนจดทะเบียนสมรสแล้วแล้วก็มาจดทะเบียนหย่าแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันเลี้ยงดูบุตรด้วยกันยังไม่ได้หย่ากันยัง มีกิจกรรมวันกงวันเกิดอะไรก็ตามร่วมกัน ตรงนี้นะครับเขาอุดช่องว่าง <coughs> นั่นหมายความว่า สามีภรรยา ของเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ในเก้าประเภทนั้นนะ นะฮะ ตั้งแต่ประกาศของปปช.ออกตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะฮะ แม้ไม่จดทะเบียนสมรสนะฮะ จะเป็นชายหญิง นะฮะหญิงชาย ชายชายหญิงหญิงถ้าตีความเข้าเกณฑ์ลักษณะที่เสมือนคู่สมรสแต่ว่า พอพอตรงตรงนี้ผมอาจจะต้องเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาและใช้กฎหมายไปเพราะว่าถ้าเดิมเนี่ยถ้าอ่านตามอนุหนึ่งอนุสองอาจจะมองว่าถ้าอนุหนึ่งจัดประเพณีการมีงานแต่งงานแต่งซึ่งเป็นถ้าเป็นงานแต่งของ อ่ากรณีเป็นชายชายหรือหญิงหญิงเนี่ยมันก็จะเข้าอนุหนึ่ง แต่กรณีเป็นอนุสองเนี่ยก็จะตีความยากนิดนึงนะฮะถ้าเป็นกรณีสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะต้องไปจดทะเบียนสมรสแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีตีความของปปช.ผมว่าอนุสองก็ต้องต้องตีความกันอีกยาวไกลพอสมควรเลยเพราะบางคนอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่คู่สมรสกันตามที่ปปช.ตีความก็ได้แต่เอาล่ะคอนเซปต์ก็คือจากเดิมเนี่ยนะฮะ ที่ สามีภรรยาเนี่ย นะครับ อยู่กินกันแต่ไม่จดทะเบียนสมรสก็เปิดช่องให้ภรรยาเนี่ยไม่ต้องยื่นรายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สินซึ่งเราก็อาจจะเกิดปปช.จะเกิดความกังวลว่า นี่แหละเขาเป็นคนที่ไว้วางใจที่สุดนอกจากลูกก็มีภรรยาแม้ไม่จดทะเบียนสมรสแต่เขาอยู่กันมาเป็นสิบปีมีบุตรกันหลายคนหรือว่ากระทั่งมีเขาเรียกว่ามีทรัพย์สินอะไรร่วมกันพูดง่ายๆในพฤตินัยอ่ะเป็นสามีภรรยาเนี่ยแหละ นะฮะแต่ก็ไม่ยื่นก็จะเกิดกรณีที่อาจจะมีตำแหน่งสำคัญ ในหลายๆตำแหน่งตามเก้าอนุเนี่ย ไม่จดทะเบียนสมรสหรือไปจดทะเบียนหย่า เพื่อเพื่อช่องว่างตรงนี้ดังนั้นในอนาคตช่องว่างตรงนี้ก็จะหายไประดับหนึ่งหายไประดับหนึ่งอาจจะไม่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราเข้าใจดีในระบบของประเทศเราอาจเรื่องของการทุจริตมันยังซับซ้อนอยู่นะฮะก็คงไม่ขอพูดถึงเอาพูดถึงเฉพาะเนื้อกฎหมายว่าก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะอย่างน้อยคนที่จะเป็นสามีภรรยาอยู่กินกันและจดทะเบียนและคนที่เป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยที่ไม่ได้จดทะเบียน ยังไงเสียถ้าคู่สมรสไปรับตำแหน่งสำคัญเนี่ย ก็ต้องทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเสมอ ซึ่งไม่ได้หมายความว่า กฎหมายของปปชเนี่ยหรือประกาศของปปช ทำให้ บุคคลที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่จดทะเบียนสมรสเข้าไปเป็นคู่สมรสโดยอัตโนมัติตามประมวลกฎหมายและแพ่งและพาณิชย์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับอันนี้ขอย้ำว่าไม่ใช่แบบนั้นเพราะทางเข้าของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นหมายความว่าทั้งสองไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือหญิงชายเนี่ยจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสที่จะมีสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่กรณีของปปชเนี่ยเขาเป็นช่องในการตรวจสอบการทุจริตของบุคคลที่ใกล้ชิดคือมีบุตรบุตรเนี่ยไม่แก้ไข มีตนเองแหละก็ไม่ได้แก้ไข มีแก้ไขเรื่องของคู่สมรสซึ่งจากคู่สมรสที่ ที่กฎหมายเดิมตีความว่าเป็นคู่สมรสหมายความว่าต้องจดทะเบียนสมรสแต่ตัวระเบียบเนี่ยตัวประกาศเนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ย แค่มีพิธี นะฮะพิธีสมรสเนี่ยให้บุคคลภายในครอบครัวหรือบุคคลภายนอกรับรู้และว่าอยู่กินเป็นคู่สมรสก็ตามประเพณีหรือมีพฤติการอื่นที่รับรู้นะฮะว่าเป็นคู่สมรสเนี่ยเข้าสองเงื่อนไขเนี่ยก็ถือว่าบุคคลนั้นน่ะจะต้องทำรายการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินซึ่งแน่นอนก็จะมีโทษต่อไปยื่นเท็จยื่นไม่ครบหรือไม่ยื่น นะฮะก็จะมีมาตรการทางกฎหมายอาญาต่อมาดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจึงขอสรุปอีกครั้งนะฮะว่า กรณีที่จะเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายและจะมีศักดิ์และสิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต้องจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเท่านั้นแต่กรณีกฎหมายของปปชใช้ในการตรวจสอบทุจริตนั่นหมายความว่าคู่สมรสสามีภรรยาเนี่ยที่อยู่กินกันแม้ไม่จดทะเบียนสมรสคุณต้องทำบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินยื่นปปชด้วยเท่านั้น นะครับก็หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ ก็มาแบบ สั้นๆนะฮะ วันละนิดวันละหน่อย ไลฟ์บางตอนอาจจะยาวเป็นชั่วโมง ไลฟ์บางตอนอาจจะประมาณอ่า เกือบเกือบชั่วโมง แต่ตอนนี้ฮะด้วยเนื่องด้วยต้องขออภัยภารกิจเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแต่ก็พยายามเอาประเด็นที่น่าสนใจมาพูดกัน ทุกวันจันทร์นะฮะซึ่งสำหรับคนที่มี ข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามเรื่องกฎหมายใดๆเนี่ย ก็สามารถไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้ในช่อง YouTube นี้นะฮะมีประมาณสี่ร้อยกว่าคลิปนะฮะรวมถึงคลิปการสอบทนายความด้วย หรืออาจจะคอมเมนต์เข้ามานะฮะใน YouTube หรือบางทีอาจจะติดต่อสอบถามมาทาง Contact นะฮะแต่ก็จะแนะนำว่า ถ้าหากเป็นช่วงเวลาสักประมาณช่วงเวลาประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยการที่จะ รับสายโทรศัพท์หรือตอบคำถามให้ คำตอบทางกฎหมายเนี่ยก็จะดีกว่า ช่วงกลางวันเนี่ยต้องเรียนว่าภารกิจเนี่ยค่อนข้างจะ แน่นและตึงมากๆเลยหลายท่านก็ พอผมเห็นเบอร์ผมเสร็จภารกิจก็โทรกลับบางทีก็โทรกลับไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยบางท่านก็คงจะได้คุยแบบสั้นๆจริงๆ นะฮะ เนื่องจากอยู่ที่ศาล บางทีจังหวะกำลังจะใช้โทรศัพท์กำลังจะนัดหมายวันนัดกับทีมงานบางทีทีมงานเราไปศาลอื่นกำลังจะส่งวันนัดกันกำลังมีข้อติดขัดทางคดีกำลังจะโทรประสานกันบางทีจังหวะไปกดรับพอดีก็ ก็อาจจะคุยได้สั้นๆหรืออาจจะไม่สามารถให้ความเห็นได้นี่ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาหลังสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะของทุกวันเนี่ยส่วนมากก็เป็น free time ผมก็จะใช้เวลาตอนเย็นเนี่ยมาทำรายการกฎหมายนะฮะมีมาตัดคลิปลงบ้างนะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ในส่วนของเพจนะฮะทนายภูดิทนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยนะฮะบางจันก็อาจจะมายาว บางจันก็อาจจะมาสั้นนะฮะก็อย่าเพิ่ง เบื่อกันนะฮะแล้วก็สำหรับทุกวันพฤหัสเนี่ยก็ยังมีอยู่คือเตรียมสอบทนายความซึ่งเราก็รันกันมาถึงการทำคำฟ้องคดีแพ่งแล้ว ซึ่งหลายท่านนะบางท่านแบบปรึกษาบางคดีเนี่ยเป็นคดีละเมิดความเสียหายไม่มากหรือบางครั้งในบางคดีเป็นคดีอย่างเช่นขอคืนของกลาง บางทีอยู่ไกลมากหรือบางทีมูลค่าของตัวรถเนี่ย มันอาจจะ อาจจะเมื่อพิจารณาจาก จากในการดำเนินการอ่ะมันอาจจะไม่ไม่คุ้มทุนของผู้ว่าจ้างเนี่ยเราก็ต้องขออภัยที่ต้องเรียนตรงๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามูลค่ารถมันมัน มันไม่มากเนี่ยแล้วบางทีค่าว่าจ้างเรามันสูสีหรือใกล้กับราคาของมูลค่ารถเนี่ยก็ลำบากใจ ก็จะให้ความเห็นไปตรงๆแต่ในใน คลิปของวันพฤหัสเนี่ย ที่ขึ้นหัวข้อว่าเตรียมสอบทนายความเนี่ยอาจจะเป็นไกด์ไลน์ให้หลายท่านที่ลองแบบที่สามารถทำเอกสารเขียนตัวเอกสารต่อหน่วยงานเอกชนราชการได้อาจจะลองไปปรับใช้กันดูว่าถามว่าเป็นตัวความยื่นฟ้องคดีเองได้ไหมก็ได้แต่เพียงแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่มันสุ่มเสี่ยงอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นคดีอาญาหรือมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมีคนบาดเจ็บสาหัสมีคนเสียชีวิตเนี่ย นะฮะ ผมก็ยังยังแนะนำว่าควรจะมีที่ปรึกษากฎหมายที่เราไว้ใจสักคน อาจจะไม่ใช่ผมนะฮะคนเดียวหรือเท่านั้นเพราะบางทีบางคดีอยู่ไกลมากเนี่ยเราก็อาจจะไม่สะดวกในการเดินทาง ลองดูลองดูคนที่เราไว้วางใจแต่อย่างน้อยถ้าเป็นคดีอย่างเช่นคดีละเมิดนะฮะคดีรถชนคดีอุบัติเหตุเนี่ยถ้ามีคนตายหรือเสียชีวิตเนี่ยยังไงเสียเราก็มองว่ามีที่ปรึกษากฎหมายจะดีกว่าเพราะขั้นตอนบางอย่างมันก็ซับซ้อนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีเล็กน้อยนะฮะบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวหรือค่าเสียหายไม่มากอันเนี้ยเราก็ยินดีที่จะแนะนำไกด์ไลน์เพื่อจะอาจจะลองไปทำเองก็ได้เพราะบางอย่างเนี่ยพอค่าเสียหายที่เราอาจจะได้จากประกันภัยก็ดีจากหน่วยงานหรือจากจำเลยก็ดีเนี่ย ในเมื่อในเมื่อใบเสร็จที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยความเสียหายมันไม่มากอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราพอศึกษาแล้วเราลองทำแล้วปรากฏเราได้ค่าเสียหายมาเนี่ยแล้วเราอาจจะไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายก็ได้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้ง สองอันทั้งรายการวันจันทร์ที่เป็นการ รายการที่ปรึกษากฎหมายอ่า ตรงๆเลย กับวันพฤหัสที่เป็นของนักศึกษากฎหมายที่จะมาเรียนเพื่อสอบทนายความกันนะฮะ ก็ วันนี้อย่างที่บอกนะฮะมากันแบบสั้นๆ รีบมารีบไป รีบไปเตรียมคดีต่ออย่างน้อยก็มาช้าก็ดีกว่าไม่มามาน้อยก็ดีกว่าไม่มานะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในทุกช่องทางขอบคุณทุกท่านที่โทรมาสอบถามแม้อาจจะมีเวลาคุยกันยาวบ้างสั้นบ้างนะฮะก็อย่างที่บอกต้องขอไปแต่ช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะว่างยาวๆนะฮะก็สำหรับผมวันนี้ทนายภูดิทคงต้องขออนุญาตเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบอีกทีในวันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์ถัดไปส่วนจะเป็นเรื่องใดเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ